เข้าครัวกับเจ๊กุ้งกันนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจ๊กุ้งซอย2ค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ เหมือนเดิมเหมือนเดิมค่ะ ก่อนรับชมฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เจ๊กุ้งนิดนึงนะคะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ วันนี้ว่าด้วยเรื่องของดอกอัญชันสดเลยค่ะ เรามาเก็บดอกอัญชันสดไว้ให้นานๆกันนะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ เริ่มเลยนะคะนำดอกอัญชันของเรานี่แหละค่ะ ไปล้างน้ำให้สะอาดเลยนะคะ การเก็บดอกอัญชันของเจ๊กุ้งนะคะ สามารถเก็บได้เป็นปีเลยล่ะค่ะ หลังจากที่ล้างให้สะอาดแล้วนะคะ เราเอาเขาไปผึ่งให้แห้งได้เลยค่ะ หลังจากที่เราผึ่งเขาให้แห้งแล้วนะคะ เดี๋ยวไปเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ สังเกตดูนะคะ ดอกอัญชันของเจ๊กุ้งค่อนข้างสดทีเดียวเลยล่ะค่ะ อุปกรณ์นะคะ ให้หากรรไกรมาเลยค่ะ หลังจากที่เราได้กรรไกรแล้วนะคะ เดี๋ยวเจ๊กุ้งจะทำให้ดูค่ะ นำกรรไกรตัดขั้วออกแบบนี้นะคะ เราจะได้กลีบของดอกอัญชันล้วนๆเลยล่ะค่ะ เกสรของเขาเล็กๆนะคะ เอาออกได้เลยค่ะ เดี๋ยวเจ๊กุ้งจะทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตัดขั้วเขาออกแบบนี้เลยค่ะ เราจะเก็บเฉพาะกลีบดอกอัญชันนะคะ ตัวขั้วเขาเราไม่เก็บค่ะ กรรไกรช่วยทำให้ดอกอัญชันไม่ช้ำนะคะ เกสรเล็กๆอย่างนี้เอาออกได้เลยค่ะ เดี๋ยวเจ๊กุ้งจะทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ นำกรรไกรมาตัดที่ขั้วเขานี่แหละค่ะ เก็บเฉพาะกลีบดอกนะคะ ขั้วเขาเราไม่เอาค่ะ เกสรเกาออกได้เลยค่ะ ไม่ยุ่งยากไม่ยุ่งยากค่ะ ที่สำคัญนะคะ มีดอกอัญชันทานทั้งปีแน่นอนค่ะ หลังจากที่เราได้กลีบดอกล้วนๆแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ สังเกตดูนะคะ กลีบดอกไม่ช้ำเลยล่ะค่ะ ใช้กรรไกรช่วยได้นะคะ ให้หาถุงซิปล็อกมาเลยค่ะ ถุงซิปล็อกนะคะ แบบนี้แบบนี้ค่ะ ใครไม่มีถุงซิปล็อกนะคะ ถุงแกงธรรมดาก็ได้ค่ะ นำกลีบดอกอัญชันล้วนนะคะ ใส่ลงไปในถุงตามภาพเลยค่ะ จากนั้นนะคะทำการเคาะเบาๆให้เขาลงไปอยู่ที่ก้นถุงเลยค่ะ แล้วทำการไล่ลมออกนะคะ ไม่ให้มีลมอยู่ข้างในเลยนะ ค่อยๆไล่ลมออกเลยนะคะ จากนั้นปิดฝาให้แน่นให้สนิทเลยค่ะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยนะคะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยค่ะ เดี๋ยวเจ๊กุ้งจะทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ นำดอกอัญชันใส่ลงไปในถุงนะคะ ค่อยๆไล่ลมออกค่ะ ตามภาพนะคะ เอาลมออกให้หมดเลยค่ะ หลังจากนั้นปิดฝาให้แน่นเลยค่ะ นำไปแช่ช่องฟิตนะคะ แช่แข็งเลยค่ะ เพียงแค่นี้เราก็มีดอกอัญชันใช้ทั้งปีแล้วล่ะค่ะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ คลิปนี้เจ๊กุ้งต้องไปแล้วล่ะค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ